ชมได้ฟังได้ดูนะได้เห็นนะคะแอดเตยแล้วก็แอดเบนนะคะแต่ว่าถ้าถามนะคะว่าหนีหายไปไหนหรือเปล่านะคะไม่ได้หนีไม่ได้หายไปไหนนะคะก็เอ่อไม่อยู่จำปาดงนะ ก็อยู่กกอกไม่อยู่กกอกก็อยู่นะชายแดนนั่นเองนะคะเพราะว่าก็ไปให้กำลังใจนะคะพี่ๆทหารนะคะที่ชายแดนนะคะช่วงนี้ก็เห็นว่าข่าวล่าสุดนี้นะคะเราพูดถึงหน่อยนะล่าสุดนี้นะคะเห็นบอกว่ายึดได้แล้วนะคะใน เนินพื้นที่นะคะสามห้าศูนย์นั่นเองใช่ไหมคะมีมะขามไหมคะคุณลูกตาลหวานเนาะถามเข้ามายังค่ะนะคะถ้ามะขามหวานเนี่ยแอดจะบอกว่าเป็นปลายเดือน มกราคมนะจะจะเป็นมกราคมนะมันจะเป็นพันธุ์ชมพูแล้วก็พันธุ์สีทองด้วยนะคะแต่ถ้าต้นปีต้นปีนี้ก็ยังไม่มีอะไรของแอดก็จะเป็น ถ้าฟักทองก็ไม่ทันนะฟักทองก็จะเป็นปลายเดือนเหมือนกันนะคะปลายเดือน มกราคมเอ่อสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะก็กำลังจะผ่านไปนะก็คิดว่าหลายๆท่านนะคะก็เจออะไรต่างๆนานามาเยอะมากนะเหมือนกับแอดก็เหมือนกันนะ สำหรับแอดนะคะก็เอ่อเผชิญมานะคะก็หนักหน่วงเลยนะก็หนักนะโดยรวมก็ด้วยด้วยความที่เอ่อเราวางแผนนะคะไม่ดีด้วยประสบการณ์เราน้อยด้วยนั่นเองนะคะแต่ว่าไม่เป็นไรนะคะก็สู้กันต่อไปใช่ไหมสู้กันต่อไปนะเหมือนกับคุณป้านะคะก็เป็นกำลังใจให้กับคุณลุงและคุณป้านะคะก็สู้กันต่อไปนะคะเพราะว่านะคะหนุ่มๆนะคะทั้งสองก็กำลังศึกษาอยู่กำลังเติบโตอยู่นะฉะนั้นนะคะพลังกายพลังใจนะคะที่ทำให้น้องๆเขาเข้มแข็งได้นะคะก็เกิดจากนะคะคุณพ่อและคุณแม่นะคะก็เป็นกำลังใจให้กับนะคะลุงช่างแล้วก็คุณป้าสวนผักนะคะสู้ๆนะคะเชื่อนะคะว่ามรสุมชีวิตในครั้งนี้นะคะจะต้องผ่านไปได้อย่างแน่นอนนะคะแต่ให้เวลาหน่อยเนาะเหมือนกับแอดนะคะการทำงานของแอดก็เหมือนกันนะคะ แอดติดตามนะคะลุงช่างแล้วก็คุณป้าสวนผักมานะคะก็ หลายปีนะก็เรียกว่าหลายปีมากๆนะคะรวมร่วมแบบเผชิญนะคะต่างๆนานาเรื่องราวนะเยอะมากมายนะคะได้ทำบุญได้ทำทานได้ เอ่อเห็นอะไรต่างๆนานานะคะก็เยอะนั่นเองนะคะวันนี้ก็เรียกว่านะคะเราก็ ไม่ลืมนะคะไม่ลืมสิ่งที่นะคะ คุณลุงกับคุณป้านะคะก็ได้ให้กับพวกเรานะคะก็มาต่อยอดเนี่ยแหละนะคะทำธุรกิจนะคะเปิดลานรับซื้อยางนะเล็กๆของเรานะไม่ใหญ่ไม่ใหญ่นะ <laughs> เล็กๆนะคะก็ต่อยอดไปนะแต่ด้วยอาจจะเป็นเพราะว่า ประสบการณ์นะคะของแอดเนี่ยน้อยด้วยนะคะเราก็เลยต้องค่อยๆเดินนะคะเพราะว่าต้องเดินแบบระมัดระวังด้วยนั่นเองนะคะนี่แหละนะคะก็ขอบคุณสำหรับการให้การติดตามแล้วก็มาให้กำลังใจแอดนะคะทั้ง ทั้งช็อตด้วยนะคะทั้งคลิปด้วยนะคะแล้วก็ทั้งไลฟ์สดด้วยนั่นเองนะคะก็แวะมาพูดคุยทักทายกันในช่องนะคะประเด็นนะก็ไม่มีอะไรมากนะคะช่วงนี้นะคะก็เห็นแต่ในคลิปของนะคะคุณจระเข้นะคะก็มีการพูดถึงว่าเอ่ออะไรนะมีการ พูดถึงนะข่าวคราวนะของนะคะคนอะไรนะ ที่เรียกว่าเป็นกระแสนะเมื่อก่อนแต่ตอนนี้นะคะกระแสมันก็อาจจะเบาบางไปบ้างแล้วนะคะประมาณนี้แหละนะคะแต่ว่าก็ยังนะคะมี ผู้ติดตามนะคะซึ่งล่าสุดนี้นะคะก็เห็นบอกว่า เห็นมีการพูดถึงนะคะว่าอาจจะต้องเจอย้อนหลังครับผม ไม่ทำงานก่อนแป๊บเดียวได้ไหม
สี่
เอ่อกินได้นิดหน่อยได้ไหมแต่ไม่กินเย็นได้ไหม
ได้ได้
โอเซไปบอกพี่เบนเร็ว
ไม่ต้องบอกเอง
อ่าบอกพี่เบนเร็ว
เพราะไม่
อะไรเบม
ขอกินเป๊ปซี่ไม่เย็นหน่อยนิดนึง
มาเอา
แล้วก็กินยาด้วยตอนเย็นนี้โอเคไหม
เบียมมาเอาเลย
ไปไปเอาเลยครับอ่านะคะเบียมก็เหมือนจะเป็นหวัดนิดนึงนะ อ่า เดี๋ยวดูกัน
มันมาอื่นหน่อย เอ็มเอาจอกมา เร็วๆ
เอาจบ
มันอยู่กับ เค เอฟ ซี
เออถ้าแบบไม่ได้พอถือพอพอเนาะ กินมากินอะไรเสร็จแล้วว่าถึงได้ที่เขาอยู่ค่ะ
ยิ่งทำเก่งมันอร่อย เอ็มอย่าเล่นขยะยังไม่ต้องกินนะ
นี่ไอ้ไอ้ครับแก้ว
ถึงไหนแล้วถึงไหนแล้ว
อย่าเล่น
โอเคค่ะอ้าว
ไม่กินกินหมดนะ
โอเคพี่เบนกินหมดแล้วนะ
ไม่ แล้วก่อนพอผู้โตเลย ถ้ามันเป็นอย่างเงี้ย
ไหนอะไรอ่ะ อย่าดอก เอ๊ะทำไมเนี่ย
อ้าว จินตนาการอ่าจินตนาการเก่งมากไปฟังกันโอ้นี่นะ ก็ในส่วนของนะคะ เอ่อที่วังปู่ปาริจิตนคราชนะคะก็ งานรำงานไหว้นะคะปกตินะคะฟังความจริงที่ต้องมาฟังที่ใหม่โอ้นะคะของอาจารย์พิรชัดนะคะ ลุ้นแทบขาดใจน้องวิวมาเชียร์ใครนะคะกรี๊ดดังสนั่นข้างสนามนะคะก็ ล่าสุดนะคะเมื่อวัน เมื่อวันศุกร์เนาะเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้นะคะก็เห็นคุณป้านะคะเดินทางมารับแอดมินด้วยแล้วก็แวะไปร่วมงานนะคะที่ งานกีฬากลุ่มนะกลุ่มเครือข่ายนะคะของโรงเรียนบ้านกกตูมนั่นเองนะคะก็ คุณป้าก็ไปร่วมงานแล้วก็มอบนะคะ ปัจจัยนะคะรางวัลนะคะสนับสนุนนะคะด้วยนั่นเองนะคะก็แอดไม่ได้ไปนะคะพอดีแอดอยู่กับ บี เอ็ม นั่นเองนะคะก็ก็เลยไม่ได้เข้าไปนะคะจริงๆว่าว่าจะเข้าไปอยู่นะคะเห็นคุณป้าเพื่อนมาแต่ไม่ไม่รู้ว่าเพื่อนจะเข้าไปนั่นเองนะคะก็ร่วมสนับสนุนนะคะเพราะเป็นโรงเรียนเดิมของ น้องโอมแล้วก็น้องน้ำมนต์นั่นเองนะคะเมื่อเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้นะคะก็ไม่ได้ไปนะคะเห็นเห็นในคลิปของสปา <laughs> เห็นในคลิปของสปานั่นเองนะคะก็เอ่อเห็นน้องโอมแล้วก็น้องน้ำมนต์นะคะด้วยนะคะแล้วก็คุณป้าก็มอบปัจจัยนะคะร่วมสนับสนุนนะคะกีฬาเครือข่ายนะคะซึ่งปีนี้นะคะเอ่อโรงเรียนบ้านกกตูมของเรานะคะก็เอ่อเป็นเจ้าภาพนะคะเป็นเจ้าภาพก็คือเอ่อ ทำการแข่งขันนะคะเป็นเจ้าภาพงานนะคะในปีนี้ปกติจะเป็นโรงเรียนอื่นนะคะแต่ว่าพอปีนี้นะคะก็เป็นรอบของโรงเรียนบ้านกกตูมนั่นเองนะคะซึ่งก็นะคะเด็กๆลูกหลานบ้านเรานะคะก็เข้าไปร่วมงานนะคะแข่งขันกีฬานะดรัมเมเยอร์ถือป้ายนะก็กิจกรรมเยอะมากมายเลยนะคะแอดก็พาเบียมไปเมื่อวันพฤหัสนะคะแต่ว่าวันศุกร์ก็ไม่ได้พาไปพอดีแอดก็ต้องออกไปกรีดยางนะคะก็เลยไม่ทันนะคะ ไม่ทันที่คุณป้านะคะเข้าไปรับมอบด้วยนั่นเองนะคะก็เลยไม่ได้ไปด้วยนะคะนี่ต้องขอโทษขออภัยด้วยจริงๆก็ไปเห็นคลิปนะคะของสปานั่นเองนะคะต้องขอบคุณคุณป้านะคะแล้วก็คุณลุงนะคะแล้วก็น้องโอมแล้วก็น้องมนด้วยนะคะที่ก็ไม่ลืมนะคะโรงเรียนสถานศึกษานะคะเดิมนะคะที่น้องโอมแล้วก็น้องน้ำมนต์นะคะก็เคยศึกษาอยู่ที่โรงเรียนบ้านกกตูมนั่นเองนะคะซึ่งถ้าพูดถึงนะคะก็ไล่ๆกันนะคะกับ น้องเบ้นนะน้องเบ้นน้องเพชรน้องพลอยนะคะน้องปามี่นั่นเองนะคะซึ่งรุ่นนั้นนะคะก็เป็นแบบก็ถือถือว่าเป็นเพื่อนกันนะคะสมัยสมัยนั้นนะคะแต่ตอนนี้นะน้องโอมกับน้องน้ำมนต์นะคะก็ไปศึกษาต่อที่นะคะโรงเรียน วานอนนิวาสนะคะเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะนะคะส่วนพี่โอมก็เข้ามหาลัยแล้วนะคะไวมากนะ <laughs> คุณ ริยานะคะขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆนะคะหัวใจบวกๆให้นะคะไม่มีประเด็นเด็ดจะสีอะไรนะคะนะไม่มีประเด็นอะไรนะคะวันนี้เราก็มาพูดคุยทักทายกันนะคะในช่องด้วยนะคะแล้วก็พูดถึงเล่าถึงนะว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะในแต่ละวันนั่นเองเนาะก็ใครที่นะ อ่าเบื่อเบื่อนะคะก็แวะมาทักทายพูดคุยกันได้นะคะที่ช่องแม่เบนกกอกนั่นเองนะคะสนใจสินค้าผลิตภัณฑ์นะคะสินค้าพื้นบ้านนะคะก็ แจ้งเข้ามาได้นะคะรายละเอียดเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับกระบอกของเรานะคะก็มีอยู่ต่อเนื่องต่อเนื่องนะคะช่วงนี้เราขายไปถึงเมษาเลยนั่นเองนะคะจะสั่งให้คุณพ่อคุณแม่ที่บ้านนะคะก็ได้นะคะแจ้งชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์แค่นั้นเองนะคะแอดจัดการให้นะคะสำหรับต้องการปลาแห้งนะคะปลานิลแห้งนะคะปลาเอ่อ อะไรครับเอ็ม คันคอแล้วขอบคุณค่ะนะ ก็เบียมยังไม่หลับนะคะเบียมยังไม่หลับนะคะก็เลยให้นั่งเล่นกับพี่ๆเขาก่อนนะส่วนแอดก็มาทักทายทุกคนทุกท่านก่อนนะคะวันนี้ก็มาเจอมาเจอกันนะคะในไลฟ์นี้นะ ก็ฝากด้วยนะคะสำหรับกระบอกนะนะคะเอ่อตอนนี้ชาวบ้านกำลังผ่าให้อยู่นะคะเพราะว่าล็อกนี้นะคะก็จากล็อกที่ไปงานบวงสรวงองค์ปู่นะคะก็หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็ตามต่อนะคะก็มีออเดอร์ส่งนะด้วยนั่นเองนะคะก็ส่งแล้วนะคะก็น่าจะประมาณวันสองวันนี้นะคะพี่บัตรก็จะเข้าไปรับจากชาวบ้านอีกนั่นเองนะคะเขาเขาบอกว่ามาซื้อช่วยให้น้อยนะคะไม่มีที่ขายอยู่นะคะเพราะว่าตอนนี้นะคะก็โดยรวมเนาะชาวบ้านเขาก็ไม่รู้จะขายที่ไหนนั่นเองนะคะก็ฝากนะคะแม่แม่ เอฟ ซี นะคะทุกคนทุกท่านด้วยนะคะอยากสนับสนุนนะคะกระบอกนะคะคืออยากจะเอาไปกินนะคะอยากเอาไปคั่วอยากเอาไปกินนะคะก็สั่งได้ที่ช่องแม่เบ้นกกอกนะคะเราพร้อมออเดอร์มากๆเลยนะสำหรับลูกกระบอกนะคะนะคะกระบอกนะคะศูนย์ หก สี่ เจ็ด เก้า แปด เก้า สี่ สอง เจ็ดนะทุกคนนะคะก็สั่งนะมาให้นะคะกันได้นะคะ สั่งได้ที่ช่องนะคะแม่เบ้นกกอกเด้อ